ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะอย่างที่บอกว่ารายแรกเราก็กลับมาเอา โฉนดนะฮะของลูกค้า <laughs> กับออฟฟิศนะฮะก็ได้โฉนดกลับมาเก้าใบนะ อันนี้ก็เป็นคุดเขียว คุดเขียว คุดเขียวก็เป็นนสสามนสสามกนะฮะมันจะมีคุดเขียวคุดแดง คุดดำอะไรก็ว่าไปนะ เอาเป็นว่าคุดไหนก็ตามที่ธนาคารรับจำนองมาแล้วนะฮะมันก็ปลอดภัยสำหรับเราอยู่แล้วนะ นะใครอยากรู้คุดดำคุดแดงคุดเขียวเป็นไงก็ไปหาข้อมูลใน Google เองแล้วกัน เพราะว่าสำหรับผมมันไม่ได้สำคัญหรอกสำคัญแต่ว่าผ่านมือธนาคารสกรีนมาให้เราเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ แล้วก็พิษณุโลก แต่ว่าเราจะเดินทางไปที่ ลพบุรีกันก่อนนะครับ วันนี้เราเดินทางกันในวันพายุเข้าประเทศไทยนะฮะ แต่ว่าทีมงานเราก็ไม่หวั่นไหวนะ แล้วก็วันนี้เราเดินทางไปเนี่ยไม่ได้เป็นภารกิจประจำของเราคือไปเจรจาแก้หนี้นะครับ ภารกิจวันนี้ที่เราเดินทางไปเนี่ยนะครับสองวันหนึ่งคืนเนี่ยนะฮะก็จะไปลพบุรีนะครับ แล้วก็เพชรบูรณ์แล้วก็พิษณุโลกนะฮะภารกิจวันนี้คือนะครับไปสนับสนุนทางการเงินให้กับลูกค้าของเราเองนะครับ หรือจะเรียกแบบภาษาชาวบ้านก็คือว่าไปปล่อยกู้นั่นเองนะบริษัทเรามีบริการให้กู้นะฮะกับลูกค้าเราเองด้วยนะครับ แต่ว่าลูกค้าที่เป็นเขาเรียกว่าเราไม่เคยรู้จักคุ้นเคยกันเนี่ยนะฮะจะมาขอสินเชื่อกับเราเนี่ย อันนี้เราก็ต้องพิจารณาค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงเพราะว่า ส่วนใหญ่ที่ผมให้เงินกู้นะฮะก็จะเป็นลูกค้าที่ผมดูแลนะฮะในการปรับโครงสร้างหนี้กันมา ตลอดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะรู้ background แล้วก็ความสามารถในการชำระหนี้ของลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันจะค่อนข้างน้อยนะอย่างเคสสองเคสวันนี้นะครับที่จะเดินทางไปเนี่ยสัดส่วนเงินกู้ที่ผมให้เงินกู้ลูกค้ากับมูลค่าหลักประกันเนี่ย ค่อนข้างต่ำมากนะฮะบอกเลยว่าค่อนข้างต่ำมาก เพราะว่าอะไรเพราะว่า ทรัพย์ทั้งหมดที่เราเอาเข้ามาเนี่ยเป็นทรัพย์ที่ติดกับธนาคารอยู่คือเป็นทรัพย์ที่ค้ำประกันกับธนาคารอยู่นะครับแล้วก็ลูกค้ามาให้เราเป็นฝ่ายเจรจาทีมงานเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ให้นะครับพอปรับโครงสร้างหนี้เสร็จนะฮะเราก็ขอ haircut haircut ต่ำกว่าต้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินที่เราให้ลูกค้ากู้เพื่อตัดหนี้ออกมาเนี่ยนะครับจะเป็นเงินที่ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับหลักประกันนะครับคือทรัพย์นะฮะเป็นหนี้ธนาคารอยู่เจรจา haircut haircut ปุ๊บนะเอาเงินเราไปตัดปุ๊บทรัพย์ที่ติดธนาคารอยู่เนี่ยก็จะกลายมาเป็นทรัพย์ของเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงต่ำมากนะแล้วก็ธนาคารเขาสกรีนไว้ให้หมดละไม่จำเป็นจะต้องไปดูคุดแดงคุดเขียวคุดเหลืองอะไรทั้งสิ้นนะลงระวางไม่จำเป็นต้องไปดูหรอกเพราะว่าทรัพย์เนี้ยมันอยู่ในธนาคารอยู่แล้วนะมันมีอะไรที่สกรีนไว้ให้เรียบร้อยละนะอยู่ที่ว่าสัดส่วนเงินกู้ที่เราปล่อยไปเมื่อเทียบกับหลักประกันเนี่ยดูแล้วว่าความเสี่ยงมันต่ำโคตรๆนะต่ำมากๆนะเราก็ ให้กู้ลูกค้าไปเลยนะฮะแล้วก็เราต้องดูนะว่านะไอ้เงินกู้ที่เราให้กู้ไปเนี่ยสุดท้ายเนี่ยลูกค้าจะคืนเงินเรายังไงจากการขายทรัพย์หรือจากการทำธุรกิจหรือจากการเอานอมินีที่เราปั้นไว้ให้แล้วนะฮะไปทำกู้เพื่อมาตัดหนี้ก้อนนี้ออกไปอีกช็อตหนึ่งนะทำได้หลากหลายวิธีนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ธุรกิจอันนี้หนึ่งธุรกิจที่ Antonio เป็นคนริเริ่มทำแล้วก็เริ่มทำมาได้สักหลายๆเคสแล้วนะครับ นะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่จะร่วมทำธุรกิจกับเรานะฮะร่วมทำธุรกิจร่วมลงทุนกับเรานะฮะเอาเงินไปให้เงินทำงานนะ passive income อีกแล้วนะฮะ passive income ให้เงินทำงานกับ Antonio นะครับ นะใครสนใจมีเงินมากก็ว่าไปมีเงินน้อยก็มาร่วมทุนกันได้นะครับนะสนใจยังไงก็เดี๋ยวดูละเอียดแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินทางขึ้นไปที่ภาคเหนือตอนกลางก่อนนะฝ่าพายุฝนโนรุนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อครับ ครับภารกิจแรกเสร็จเรียบร้อยนะฮะเรามาที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาลำนารายนะฮะเราก็เอาเงินไปวางก้อนแรกกับธนาคารกสิกรไทยเพื่อรอเวลาอีกสองเดือนนะฮะจะมา haircut หนี้นะครับก็เคสนี้ก็ได้ส่วนลดกันไปนะจะเรียกได้ว่าพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับอันนี้เสร็จภารกิจแรกแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าภารกิจนี้คือมีสองอย่างนะวันนี้ก็คือมาวางตังปิดหนี้ haircut ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ลูกค้าฮะตังไม่พร้อมนะฮะ ทาง Antonio เราก็ หาสตังค์ให้ด้วยนะเออนะเคสนี้เราหาสตังค์ให้ลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็ วางตังค์กันไปนะครับดอกบงดอกเบี้ยก็ว่ากันไปนะฮะต้องบอกก่อนว่าเราก็เก็บลูกค้าตามกฎหมายกำหนดนะครับ นะอย่างที่บอกนะก็เราต้องมีหลักประกันด้วยนะครับในการให้ลูกค้ากู้ยืมเงินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนคนไหนที่อยากที่จะร่วมทำธุรกิจกับเรานะฮะก็ติดต่อเข้าไปได้ ไลน์ ไอ ดี แอท Antonio นะครับ Passive Income ให้เงินทำงานกับ Antonio นะฮะเริ่มไปแล้วหนึ่งรายนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่พิษณุโลกอีกหนึ่งรายนะฮะแต่ว่าพิษณุโลกพรุ่งนี้เราต้องไปที่กรมที่ดินเลยนะครับพรุ่งนี้เราก็ไปทำการจดจำนองที่กรมที่ดินเลยนะเปลี่ยนโฉนดจากแบงก์มาเป็นจดจำนองกับเราแทนนะนะครับ เดี๋ยวเดินทางไปพิษณุโลกก่อนนะครับน่าถึงค่ำๆโอเคเดินทางต่อครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะอย่างที่บอกว่ารายแรกเราก็กลับมาเอา โฉนดนะฮะของลูกค้า กับออฟฟิศนะฮะก็ได้โฉนดกลับมาเก้าใบนะ อันนี้ก็เป็นคุดเขียว คุดเขียว คุดเขียวก็เป็นนสสามนสสามกนะฮะมันจะมีคุดเขียวคุดแดง คุดดำอะไรก็ว่าไปนะ เอาเป็นว่าคุดไหนก็ตามที่ธนาคารรับจำนองมาแล้วนะฮะมันก็ปลอดภัยสำหรับเราอยู่แล้วนะ นะใครอยากรู้คุดดำคุดแดงคุดเขียวเป็นไงก็ไปหาข้อมูลใน Google เองแล้วกัน เพราะว่าสำหรับผมมันไม่ได้สำคัญหรอกสำคัญแต่ว่าผ่านมือธนาคารสกรีนมาให้เราเรียบร้อยนะครับ อ่ะนะเดี๋ยวปฏิบัติภารกิจต่อไปนะเดินทางท่ามกลางพายุโนรูนะฮะ ครับ ตอนนี้อยู่พิษณุโลกแล้วนะฮะ คืนนี้เราจะพักกันที่นี่ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราก็จะไปโอนที่ดินนะ ไปตัดหนี้ให้ลูกค้า แล้วก็ตัดหนี้เสร็จแล้วก็เอาเป็นว่าลูกค้าก็เอาโฉนดมาวางไว้กับเรานะฮะ ก็จะเจรจาหนี้เสร็จแล้วก็ปิดหนี้ให้ด้วยนะครับ ก็เรามาทานข้าวกันที่ร้านผักบุ้งเหินฟ้านะฮะ ผมจำได้ผมมาเด็กตอนเด็กๆผมจะไปกินตรงริมแม่น้ำก็วันนี้เราจะพาทีมงานมาทานข้าวกันนะฮะ ก่อนที่ พรุ่งนี้เราจะเริ่มทำงานกันอีกครั้งหนึ่ง อ่ะร้านใหญ่โตมโหฬาร อ่ะเดี๋ยวดูนะฮะ เขาจะโยนผักบุ้งไฟแดงนะ <laughs> เห็นตั้งแต่เด็กๆนะ เขาบอกว่ามีการให้ไปรอรับเองได้นะ แต่ว่ามันจะเสี่ยงเกินไป เอาแล้วจะโยนแล้ว อ่ะโยนแล้วฮะอ่ะดูดีๆ เรียบร้อย โอเค จบภารกิจได้กินแล้ว นะฮะอาหารมาเต็มโต๊ะแล้วนะครับ หลังจากที่ไปดูผักบุ้งลอยฟ้า อ่านะขาคากินะยำไข่เค็ม จับฉ่ายพะโล้รวมแล้วก็อันนี้คือเมื่อกี้นี้นะที่เขาโยน แล้วก็อันนี้ต้มยำปลาช่อนนะครับ ครับข้าวสองโถนะฮะแล้วก็ อย่างที่เห็น อ่ะกลับโรงแรมครับเออแนะนำเลยครับร้านผักบุ้ง เหินฟ้านะฮะที่พิษณุโลกนะครับกลับโรงแรมนอน ทีนี้ตื่นเช้ามาก็ไปแบงก์อีกเหมือนเดิมนะฮะไป เซ็นเอกสารเสร็จแล้วก็จะเดินทางไปที่ที่ดินวังทองพิษณุโลกนะฮะเพื่อที่จะปิดหนี้นะครับแล้วก็ไถ่ถอนจำนองจากธนาคาร กสิกรไทยนะฮะ มาเป็นของ Antonio ต่อไป <laughs> โอเคไปแล้วครับ สวัสดีครับ ครับเช้าวันนี้นะฮะที่พิษณุโลกนะครับผมก็มารออยู่ที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาหนึ่งในพิษณุโลกนะฮะธนาคารให้มาเจอที่นี่ก่อนนะก็นอกจากเราจะต้องมาชำระหนี้ก่อนนะสงสัยธนาคารจะไม่ไปกับเรานะฮะให้เราจ่ายหนี้เสร็จแล้วเราก็ไปไถ่ถอนเราเองที่กรมที่ดินนะผมเดาเอาว่างั้นนะไม่งั้นไปเจอที่กรมที่ดินทีเดียวเลยก็ได้นะก็นัดกันมาที่นี่แต่เช้าเลยอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่สาขาแบงค์นะครับรอลูกค้ามาอยู่ด้วยนะ วันนี้ไม่ได้มาเจรจาหนี้นะวันนี้เราจะมาปิดหนี้ให้ลูกค้าอ่ะเข้าไปข้างในกันครับ ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ป้าล้อมวัดจันทร์นะฮะ อยู่ อยู่โอ้โหมาขนาดนี้เลยนะ เส้นเล็กแห้งนะฮะแล้วก็กะจะกินสองชามนี้ไม่กินละกินชามเดียว นะครับอ่ะอันนี้ก็คือบรรยากาศร้านกันนะฮะก็ระหว่างที่รอลูกค้ามานะธนาคารยังไม่เปิดนะฮะแปดโมงครึ่งนะผมก็มานั่งทานก๋วยเตี๋ยวไก่ป้าล้อมวัดจันทร์ก่อนนะโอ้โห น่องบะเล่งเลย กะจะกินสองชามเท่าไหร่ชามเดียวอยู่เลยอาหารอันนี้ทีมงานผมสั่งพิเศษนะมาสองน่อง เต็มชามเลยนะโอ้กินกันให้หมดนะฮะเนี่ย เสร็จเรียบร้อย เห็นชามใหญ่ๆแบบเมื่อกี้นะฮะชามละสี่สิบบาทนะคืออิ่มมากเพราะว่าไก่ใหญ่มากพูดไม่ไหวแล้ว <laughs> โอเค ข้างหน้าคือกสิกรไทยนะฮะก็ลูกค้ามาถึงละ โอเคไปทำงานต่อครับ ครับก็เสร็จจากที่แบงค์นะฮะปิดหนี้เรียบร้อยเอาโฉนดออกมาแล้วนะแบงค์ไม่มานะมาให้เราทำการไถ่ถอนเองนะไถ่ถอนจากกสิกรนะครับแล้วก็จะมาจำนองกับทางผมอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะสำหรับโฉนดแปลงนี้ไม่ต้องสกรีนเลยทั้งสิ้นนะเพราะว่ากสิกรไทยสกรีนมาเรียบร้อยประเมินราคาก็รู้หมดแล้วนะว่ากสิกรประเมินเท่าไหร่ปิดหนี้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นสัดส่วนเงินกู้ต่อหลักประกันก็ค่อนข้างต่ำอีกแล้วนะอีกหนึ่งเคสนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเข้าไปปฏิบัติภารกิจต่อนะฮะวันนี้คนน้อยนะครับเพราะว่าเป็นวันปิดงบของราชการนะฮะเป็นวันที่สามสิบกันยาปิดงบประจำปีของเขานะงบประมาณปีงบประมาณนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะทำงานครึ่งวันคนก็เลยน้อยเพราะว่าเขาเขาไม่มากันนะแต่ปิดงบครึ่งวันก็เที่ยงก็จะไม่รับเคสแล้วเรามาก่อนเที่ยงชั่วโมงหนึ่งมา สิบเอ็ดโมงนะครับเดี๋ยวเรื่องนั่งรอก็น่าจะเสร็จประมาณเที่ยงๆนะฮะ ครับเสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งแปลงนะฮะสำหรับที่ดินที่พิษณุโลก ครับก็ตอนนี้ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะฮะสำหรับภารกิจ ครั้งนี้ของผมนะ สองวันหนึ่งคืนนะฮะอยู่ที่เพชรบูรณ์นะฮะแล้วก็มาที่พิษณุโลกนะครับ กับภารกิจ Passive Income นะให้เงินทำงานกับ Antonio นะฮะเราให้เงินมาทำงานที่ไหนมาให้เงินทำงานที่ พิษณุโลกนะครับก็ไปปิดหนี้นะวางตังก้อนแรกนะให้กับลูกค้านะสำหรับ ลูกค้าที่เป็นหนี้ธนาคารกสิกรไทยนะวางตังก่อนก้อนแรกนะเดี๋ยวเราต้องหาตังก้อนที่สองมาให้ลูกค้าอีกนะฮะก็อีกประมาณสองเดือนนะเราต้องหาอีกก้อนหนึ่งซึ่งเป็นก้อนใหญ่นะครับอันนี้เราก็จะมีที่ดินอีกหนึ่งแปลงที่เข้ามานะครับคือสำหรับเคสที่พิษณุโลกเนี่ยก็คือเราวางตังก้อนแรกก่อนนะเพื่อทำสัญญานะล็อกตัวเลขปิดหนี้จบกับกสิกรนะครับแล้วก็อีกประมาณสองเดือนเราหาเงินอีกก้อนหนึ่งมามาตัดออกไปนะในการวางตังครั้งแรกก้อนแรกผมเนี่ยก็ลูกค้าก็มีโฉนดมาวางค้ำประกันไว้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับอีกสองเดือนเนี่ยก้อนใหญ่เนี่ยนะฮะเราก็จะไถ่ถอน หลักประกันที่เป็นหนี้กับกสิกรไทยเนี่ยมาเป็นหลักประกันค้ำประกันในการที่ให้ผมที่ผมให้สินเชื่อให้กับลูกค้าไปเพื่อปิดหนี้นะ ถามว่าทำไมลูกค้าต้องมากู้กับเราเพราะลูกค้าได้รับการ haircut ตัดหนี้จบแบบมีส่วนลดคุ้มค่ามากนะเรียกว่าคุ้มค่ามากเพราะว่า เสียดอกเบี้ยให้กับ Antonio ก็คุ้มค่าเพราะว่าได้รับการ haircut หลายล้านหลายล้านแล้วกันใช้คำว่าคุ้มค่าแล้วกันเสียดอกเบี้ยให้เราก็คุ้มนะครับเราก็ชอบเพราะว่าเราได้ดอกเบี้ยและเรามีหลักทรัพย์ค้ำประกันที่เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันที่อยู่กับกสิกรไทยอยู่แล้วนะครับ นี่คือ Passive Income ให้เงินทำงานเคสแรกนะที่พิษณุโลกนะเคสที่สองนะให้เงินทำงานเอ่อไม่ใช่สิเคสแรกที่เพชรบูรณ์อ่าเพชรบูรณ์นะฮะและเคสที่สองเนี่ยที่พิษณุโลกนะผมพูดผิดพูดถูกหมดแล้ว ที่พิษณุโลกเนี่ยก็เพิ่งเสร็จเมื่อตอนเนี่ยในบ่ายเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับก็ตัดหนี้จบครั้งเดียวเลยนะครับไม่ต้องวางก้อนแรกนะตัดจบทีเดียวตุ้มเลยนะครับแล้วก็ ถ่ายถอนนะฮะหลักประกันที่เป็นหนี้กับกสิกรค้ำประกันให้กสิกรอยู่ เอามาจำนองไว้กับเรานะครับแล้วก็ตัดหนี้ให้นะครับซึ่งเคสนี้ความเสี่ยง น้อยมากนะความเสี่ยงไม่เกินเอ่อประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะความเสี่ยงหมายถึงว่ามูลค่าหนี้เทียบกับหลักประกันนะความเสี่ยงต่ำมากนะครับ ก็เคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ให้เงินทำงาน นะที่ พิษณุโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองเคสวันนี้นะก็เอาโฉนดกลับบ้านเดี๋ยวให้ดูนะ เออนี่นะสองปึกใหญ่ นะ สองปึกใหญ่โฉนด นะอันนี้เก้าแปลงนะอันนี้หนึ่งหนึ่งแปลงนะฮะอันนี้ก็นะก็นั่นแหละภารกิจเรา ตามนี้นะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่จะมีเงินน้อยหรือจะมีเงินมากนะครับมาร่วมทำธุรกิจกับเราได้มีเงินน้อยอยากปล่อยกู้เป็นล้านๆเนี่ยเขาบ้างแต่ว่ามีเงินแค่แสนเดียว หรือมีเงินแค่ห้าหมื่นก็มาร่วมทำธุรกิจได้นะหรือใครที่มีเงินมากแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะมีของแบบนี้เข้ามามาร่วมกับเราเพราะเรามีโอกาสเราก็จะมาร่วมกลุ่มกันไปทำธุรกิจแบบนี้แหละเท่าที่เห็นนะฮะอย่างที่เห็นนี่เลยนะให้เงินทำงานนะฮะก็สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท Antonio นะครับแล้วก็เบอร์ติดต่อผมนะฮะเป็นเบอร์ติดต่อของทีมงานนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่งนะอย่างที่บอกนะครับเซ็นสัญญากับเราร่วมทำธุรกิจกับเราเสร็จเรียบร้อย เซ็นปุ๊บเงินเริ่มทำงานเลยนะในหนึ่งวินาทีแรกหลังจากเซ็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องเอาเงินของท่านท่านทั้งหลายไปลงให้มันเกิดดอกออกผลให้ได้แน่นอนนะอยากรู้ว่าผลตอบแทนเป็นยังไงนะครับก็ไลน์มาคุยกันแล้วกันนะต้องบอกว่า สมน้ำสมเนื้อ สะใจแน่นอนนะ อ่ะโอเควันนี้ก็ เดินทางกลับบ้านแล้วครับพักผ่อนนะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออกเมื่อไหร่แต่ว่าสัปดาห์หน้าของผมผมก็ต้องเดินทางไปให้เงินทำงานอีกเหมือนกันนะที่จังหวัดเชียงรายนะฮะเดี๋ยวรอติดตามคลิปนี้ดูแล้วกันที่จังหวัดเชียงรายเป็นบ้านที่สวยมากเลยเอางี้แล้วกันเป็นบ้านสวยมากเลยเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันติดตามคลิปผมไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ Passive Income ให้เงินทำงานกับ Antonio นะครับยังไงติดต่อเข้ามานะครับมาแล้วครับสวัสดีครับ